อ้าวสวัสดีจ้า วันนี้จะมา ถ่ายคลิปสวน ลุงปิน นี่สวนลุงปินนะคะ เนี่ย วันนี้มาเก็บ มาเก็บพริก ลุงปิน จะลงไปบางพลีแล้ว ดู สวนก็มี ดอกดาวเรืองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นู่น นู่นดอกดาวเรือง สวยมากเลยเด็ มีป่ากล้วยเขาเนี่ย ป่ากล้วย มีสระ สระเขาสระของลุงปิน น่าอยู่ บ้าน แบบบ้านนอกนี่แหละ ดอกดาวเรือง มะพริกเต็มเลย แค่นี้จ้ะ